เปล่าเนี่ย โอ้ดูโตโตดิ โอ้ โอ้ย ผี โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆชาว Minecraft หรือว่าชาว FiveM ทุกๆคนนะครับตอนนี้ผมก็ติด Minecraft นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องๆหนูๆบอกพี่ว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับก็ยอมรับครับ1 เดือนลงที2คลิปนะครับ <laughs> แต่ก็อยากลงทุกวันครับตื่นมาช่วงนี้ก็สายอีกอย่างหนึ่งก็ร่างกายไม่เพียงพอบอกให้พี่ stream ยันตี 3ตี 4บางทีพี่ก็เหนื่อยบางทีผมนอนตี 3ตี 4ตื่นมากว่าจะถ่ายคลิปก็อีกวันหนึ่งแล้วก็คือมืดอะมืดแปดด้านอะสมองอะแล้วก็หมายถึงตาด้วยเวลาหลับตาก็มืดแปดด้าน <sighs> วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปให้เด็กๆน้องๆหนูๆดูก็เป็นคลิปหมูกรอบนะครับนี่ หมูก็เลือกมาอย่างดีนะครับชิ้นนี้ก็400 450 880 บาทส่วนอันนี้เท่าไหร่นะ200 250 3ชิ้นรวมกันก็ประมาณเกือบ1,000อะไม่เกินพันอะ
200 กว่าบาทพี่
ฮะ ก็ไม่เกินพันเพราะว่ารวมหลายๆอย่างด้วยเลือกหมูต้องเลือกให้ดูให้ดีนะครับอย่างที่ผมเลือกมานี่เกรดพรีเมียมนะครับเห็นไหมเขียวไหมครับไม่มีสีเขียวเลยเห็นไหมครับสดๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนื้อแดงๆเลยนี่จะบอกอย่างนี้เลยที่ถ่ายคลิปหมูกรอบเนี่ยฟังปากผมดีๆนะเวลาใครเจอผมข้างนอกอ่ะชอบบอกว่าเอ้ยมาลีทำคลิปหมูกรอบให้กินหน่อยดิอยากกินหมูกรอบอยากกินหมูกรอบมันเหมือนแบบว่าหัวเราะเยาะผมอะอยากลดความสบประมาทต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเอาคลิปนี้แม่งทำให้ดูเลยผมจะตั้งใจทำเต็มที่ไม่แข็งไม่แดงมันต้องดีกว่าเก่าอ่ะเอาง่ายๆเลยผมจะลดความสบประมาทให้ได้ครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆที่ผมตั้งใจฝีมือทำอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มที่ผมทำมาเรียบร้อยเห็นใช่ไหม
มันแดกได้มันเดี๋ยวมันแดกได้ปะ
ที่คนดูบอกว่าผมลง stream เร็วเนี่ยผมลง stream มาทำคลิปให้คนดูดูนะอันนี้เพิ่งแบบไปซื้อมาเนี่ยว่าจะลงมือทำเลยเพื่อไม่เปลืองน้ำลายนะครับพี่ก็จะทำการต้มน้ำรอน้ำมันก็รอพี่มานานแล้วแหละน่าจะเดือดแล้วแหละดูดิไอขึ้นละพี่ก็จะใส่ผงวิเศษลงไปในน้ำด้วยนะครับเป็นเกลือนะครับต้มกับน้ำเปล่าไว้
อร่อยเหรอ อยากดูมันทำยังไง ใส่เกลือ
นี่งงไหมว่าพี่ใส่เกลือทำไมมันจะไปช่วยกระตุ้นต่อมหมูตรงนี้เห็นไหมหนังพวกหนังอย่างเงี้ยมันจะหมักด้วยเกลือเว้ยมันถึงจะฟูอันนี้พี่ไปดูมาหลังจากนั้นเราใส่เกลือเสร็จลงไปแล้วใช่ไหมเราก็จะเอาหมูเนี่ยเอาส่วนหนังนะคว่ำลงไปอย่างนี้นี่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 พวกหนังตรงเนี้ยใส่ลงไปเลยแช่ไว้โดยประมาณ
นั่น
15-20 นาทีรอบนี้ไม่มีใครว่าพี่ได้แล้วชิ้นสุดท้าย นี่ ถ้าใครกลัวน้ำร้อนลวกก็อย่างโง่ไปเอาตะเกียบมาเหมือนพี่เห็นไหมก็จะจุ่มไปอย่างนี้นี่อย่าใช้ด้านเนื้อนะเห็นปะมันจะมีส่วนเนื้อใช้ด้านหนังลงไปนะครับจะดีกว่านี่อย่างนี้ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะครับแล้วก็เอามาตักวางไว้ตรงนี้อีกรอบแล้วก็มาคลุกเคล้ากันนะครับเอางี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาแล้วกันเดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อน15 นาทีเดี๋ยวมาดูต่อแล้วก็จะมาเจาะหนังหมูกันรอบนี้กูจะทำให้พวกมึงเห็นมึงเอาตะเกียบกูไปกินได้ กูจะทำให้พวกมึงดูไอ้พวกเด็กไมค์ครับเด็ก FiveM เนี่ยโอ้ยช่วงนี้มีดอยู่ตรงนี้เว้ยคันหลังอะน้องพี่คันหลัง ไม่รู้ว่ามีใครอยากแลกอะไรไหม
เว้ย
สนใจมาแลกกันได้นะครับรอก่อน15นาที20นาทีเดี๋ยวมาต้มก่อนนะครับ
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้เรามาดูหมูของเรากันนะครับว่าผ่านไปเกือบ20กว่านาทีเนาะเรามาดูกันนะวุ้นค่อนข้างสุกแล้วนะนี่ที่เราให้ดูครับทุกคน
แข็ง
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วมันก็ต้องแข็งแบบอย่างเงี้ยเนี่ยเรามาถูกทางแล้วอันนี้มาได้ประมาณ 30% นะครับนี่หน้าตาหมูก็จะเป็นอย่างนี้เราจะมาพักร้อนไว้นะครับตรงนี้นี่ชิ้นที่2
ทำไมตรงนี้มัน
เป็นไรน้องตรงนี้หรอ สีมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วจิ้มเนื้อมันเข้าไปสดๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเราจะพักไว้3ชิ้นนะครับก่อนจะเจาะหนังหมูเราก็มาตั้งกระทะรอกันให้ไฟมันอุ่นๆเนาะเวลาลงไปมันจะได้เอฟเฟกต์อลังการ เราจะใช้น้ำพืชตาอะไรก็ช่างนะครับจะใส่ลงไปเลยนะครับใช้หม้อไฟฟ้านะครับเพราะว่าใช้แก๊สก็ได้เหมือนกันใช้แก๊สก็ได้ใช้หม้อไฟฟ้าก็ได้แต่ทำแดกเองอยู่บ้านก็ใช้ไฟฟ้าครับใช้แก๊สไม่มีคนไปเปลี่ยนให้ครับตามนั้นนะครับผมจะใส่หมดเลยนะครับใส่หมดเลยก็ประมาณนี้ละกันเพราะว่าถ้าเราใส่ท่วมเลยมันก็จะไม่ดีหลังจากนั้นก็ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาเจาะหนังหมูนะครับเจาะเสร็จแล้วผมจะวางไว้ในนี้นะครับนี่ในนี้ก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปก่อน
เอาไปใส่ทั่วเหรอ
อุ้ยแม่แกะยากว่ะ <laughs> ทำแม่งก็อย่างยาก นี่นะโอ้โหกลิ่นก็จะแรงๆหน่อยนะครับนี่ก็จะใส่ลงไปในนี้นะครับใส่ไปก่อนประมาณนึงนะครับเพราะว่าจะให้ตัวหมูลงเข้าไปในนี้แล้วให้มันชุ่มๆแล้วก็จะทับด้วยเกลือนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะซับพวกน้ำที่ติดอยู่กับหมูออกก่อนนะครับนี่เห็นไหมซับออกก่อนเลยใช้กระดาษทิชชู่ซับนะครับเอาชิ้นตรงกลางก่อนเลยแล้วกันโอ้โห อุ้ยเจาะนุ่มแล้วนะดูดิลงแรงเบาๆนี่เข้าเลยอย่าแทงแม่งเหมือนคนดูเลยแหละ ร้อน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 เวลาผมมีเรื่องกับใครผมก็จะแทงอย่างเงี้ยมึงเก่าเหรอ มึงเอากูไหมมึงเอาไหมใครมีเรื่องกับผมก็ระวังไว้แล้วกันเนี่ยผมจะแทงแม่งอย่างเงี้ยมึงเก่าเนี่ยฮะ จะทิ้งแม่งแบบเหมือนหมูเลยแหละมึงเก่ากูเนี่ยแทงให้มันแบบโดนหลายๆรูนะครับ
ปัญญาอ่อนนี่อ่ะ
ร้อนเกินแทงด้านเฉียงแล้วกันครับ แทงต้องแทงลึกๆนะแทงให้มิดด้วย
โอ้โห
อย่างนั้นแหละครับมันหมูจะได้กรอบจะได้พองรอบนี้ไม่สีแดงแน่นอนครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้แรกนี่นะครับเราก็จะไปหมักไว้อย่างนี้นะครับลงเข้าไปจุ่มกับน้ำส้มสายชูหมักทิ้งเอาไว้กับน้ำส้มสายชูให้มันซับน้ำส้มสายชูนะครับเดี๋ยวใส่เพิ่มไปนิดนึงนะครับ ให้มันขึ้นมาโอเคไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพอน้ำส้มสายชูโดนกับน้ำมันมันก็จะระเหยออก มันเก่านะ มันเก่านะมันเก่านะมันเก่านะ นี่นะครับมุ่นเลยนะครับเวลาผมแทงใครผมจะเอามิดอยู่แล้วอะเวลากูแทงใครแทงไม่อย่างนี้มึงเก่าเนี่ยสมัยเทคนิคแม่งกูทำอย่างนี้ด้วยมึงเก่านะฮะฮะฮะแทงให้มิดแทงให้มิดแทงให้มิด พี่ว้ากูว่าแล้วไงกูว่าแล้ว
อุ้ยเลือด
ไม่เป็นไรหนัง
อ๋อ นี่โทษ
ไม่เป็นไรเจ็บกว่านี้พี่แพ้ก็ผ่านมาแล้วชิ้นต่อไปเสร็จแล้วก็หมักกับน้ำส้มสายชูต่อใครอยากแดกฝีมือพี่รอบเนี้ยพี่ทำให้เด็กมันดูนี่มันก็จะซับน้ำส้มสายชูกิ้งไปกิ้งมาให้หนังอะมันซับไปเลยนะให้มันกินไปเลย นี่เสียบเข้าไปเสียบให้มิดเสียบอีกเสียบอีก พี่คะ อย่านะคะ
มันยาอ่อนดีอ่ะ
เสียบแม่งอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้น้ำออกมานี่คือน้ำอะไรเนี่ย
เวลาเสียบมันก็จะมีน้ำแบบนี้ออกมาเต็มละหลังจากนั้นอ่ะเราก็ต้องเช็ดน้ำไอ้ตรงนี้ออกก่อนเพราะมันเหม็นเหลือเกิน นี่นะครับเราก็ต้องเช็ดนะครับแล้วค่อยไปแทงต่อเช็ดน้ำเมือกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาแทงกันต่อเลย มาต่อเลยหนู พี่คะ ไม่ไหวแล้วค่ะ เวลากูแทงใครกูเอาตายบอกไว้ก่อนเดี๋ยวร้องขอชีวิตพี่แล้วกันอ้า มันได้อย่างนี้สิฮะพอ หนังน่าจะร้อนน่าดูเราก็จะมาจุ่มกับน้ำส้มสายชูอีกนะ อาการอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้เหนื่อยนะพี่ร้อนเฉยๆนะน้องก็น่าจะรู้ดูคลิปพี่มาตั้งเยอะหลังจากนั้นเราก็จะบั้งตรงไหนบ้างอ่ะตรงจริงตรงเนี้ยมันจะหนาใช่ไหมเราก็ต้องบั้งตรงนี้เป็นชิ้นนี่
อืม
เพื่อให้แบบว่าเวลาทอดมันเข้าไปในเนื้อ
สุกเร็ว
ใช่
สุกทั่ว
ไม่บ้างหนังเลย
หนังก็ต้องบั้งครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวบั้งให้ลึกเข้าอีกนิดนึงมันก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
อ่า
เห็นไหมนี่นะครับผมก็จะบั้งอย่างนี้นะครับ
บางเฉียง
บั้งเฉียงใช่ครับเพราะว่าเราจะหั่นเป็นแบบเต๋าๆหน่อยแล้วออกมามันจะได้แบบบึ้มบ้าม
อันนี้มีหลักการที่สุดใน EP นี้จริง
จริงๆรอบนี้พี่ไม่ได้มาเล่นๆไอ้พวกที่แบบว่าชอบแซะพี่แบบมาลีกูอยากกินหมูกรอบมึงกูอยากกินหมูกรอบมึงนี่ไงกูทำให้ดูใหม่เลยบังหน้านั้นเสร็จก็มาบังหน้านี้ต่อสลับด้าน สลับด้าน
โคตรเซียน
จริง
อ่ะเห็นปะมันก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมหลังจากนั้นเราก็ทิ้งเอาไว้อย่างนี้ให้แบบว่าน้ำส้มสายชูมันซับเข้าไปแล้วก็มาทำชิ้นอื่นต่อนี่บ้างไว้
อ่า มันตั้งใจทำจริงนะเนี่ย
คุณรอบนี้มาดีว่ะ
มือเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
น้องคุณดูเนาะเฮ้ยนี่อันสุดท้ายจุ่มน้ำส้มสายชูมันแดกเยอะๆเลยอันนี้ลองไม่บ้างดูแล้วกันมันจะมีบ้างกับไม่บ้างแต่ชิ้นนี้จะลองไม่บ้างเพราะว่าแทงหลายรูเหลือเกินเวลาบีออกมาหูรูหุ่นอะ เลือดซิปอะโอเคครับตอนนี้ก็เดินทางมา50แล้วนะครับเหลืออีก50ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่หั่นเต๋าฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ไม่หั่นนะครับผมก็จะเอา
มันจะได้แดกไหม
เนื้อสวยๆลงก่อนน่าจะเป็นสองอันนี้ที่หั่นแล้วกัน
พี่หันเครื่องอีกทีไหม
หั่นครึ่งไม่ดีอย่างนี้แหละชิ้นใหญ่ๆบึ้มบั้มซัมเบ้ใส่แบบเอฟเฟกต์ลังกานะเอาเป็นไรอ่ะมาใกล้ๆเลยไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรหรอก
อ๋อมันมีกล้องมันมีซูมพี่
มาเร็วๆเอฟเฟกต์ลังกาเอายังหนึ่งเฮ้ย มันจะตุกตักตุกตักไงวะ
วิ่งได้อยู่แล้วมันเป็นน้ำ
หนึ่งสองเฮ้ยดูนะครับเอฟเฟกต์ลังกานะ
เออ พี่ต้องใจเย็นก่อนพี่
เฮ้ยเอาหนังลงดิพี่ต้องเอาหนัง
ต้องเอาหนังลงก็ถูกแล้ว
ไม่ เอาหนังลงเลยเหรอ
เนอใช่โอ้โหจะถามไหมเนี่ยน้องเอ้ยเอามึงมาลงไหม
เอาเลย
หนึ่งสองสามเอฟเฟกต์ลังกา
อย่างนั้นโอ้
อุ้ยน้อง
โอ้
พี่ว่าไม่ใช่แล้วอ่ะ พี่ว่าไม่ใช่แล้วไม่เป็นอย่างนั้นวะ
มันเป็นน้ำ
น้ำยังไม่แห้งพี่
อะไรไม่บอกอ่ะ โอ้ โอ้บ้านไหม้เปล่าเนี่ยโอ้ดูโตโตดิ
แล้วมันแดกได้เหรอวะ
โอ้ โอ้ย ผี โอ้ยอุ้ยอุ้ย กูว่าแล้วไง กูว่าแล้วหลักการเยอะเป็นอย่างนี้ไงฟิสิกส์ไงมึงด้านนี้พี่ด้านนี้ โทษทีครับหลักการอาจจะผิดเพี้ยนนิดนึงเนาะ
โอ้ยยิ่ง
มันก็ต้องพลิกถ้ามึงไม่พลิกมันจะพลิกวันไหนล่ะมึงโดนน้ำมันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวรักษาเอาแต่พี่ห้ามเป็นโดนไปเลย เอาเอ้ยเอางี้ เห็นแล้วไม่เป็นตาหยิบวางล่างวางล่างเร็วๆหยิบวางล่างมึงไม่เป็นไรหรอกนั่นไงบอกว่าหยิบวางล่างหยิบลง
เอ้ยใจเย็นดิ วางไงนะ
วางสินั่นไงกูบอกให้วางเป็นไงล่ะอันตรายเลยโอ้ยเฮ้ยมาเดี๋ยวไม่ ผ้ามาโอ้โหดูดิแม่งโสมมชิบหายเลยกูทำทีไรแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดลืมใส่เกลือด้วยเว้ยเอาตรงๆเลยเขาต้องหมักเกลือเว้ยอันแรกอ่ะอันนี้ต้องใส่เกลืออันที่สองอันที่สามอันแรกลืมใส่เกลือเว้ยมันเลยกระโดดเด้งอย่างนั้นน่ะ
ว่ามันแช่น้ำส้มแป๊บเดียวเหรอ ไม่ต่อให้แห้งแล้วจะทอดเลยเหรอ มันมั่ววะ
เอาไม่อยู่แล้วพี่เกลือ
จริงๆมันต้องใส่เกลือเมื่อกี้เอฟเฟกต์วางการจัดเลยมาพลิกดิพลิกดิพลิกด้านหมูซี่ด้านหมูกรอบอ่ะเนี่ยอย่างงี้ไม่ใช่มึงกลัวใช่ไหม
อ่ะพี่นะ
พี่ถามว่ามึงกลัวใช่ไหมมึงดูพี่นี่ไฟไม่ได้เปิดเราทำอย่างนี้สิเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่ะพี่ทำ
เนี่ยดูดิมึงจะไม่ดูดิดูดิ
ดูอยู่ดูอยู่
ไม่มีไม่ช่วยพี่เลยล่ะ
โอเคโอเค
หลังจากนั้นนะครับทุกคนเราจะทิ้งไว้ประมาณ15นาทีนะครับแล้วก็เราจะมาดูกันเหลืองอลามอารามแท้แม่ตะลิงนะครับลืมใส่เกลือว่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับรอบนี้มันกำลังมาเอฟเฟกต์หลังการ2โอเคเดี๋ยวค้างไว้ก่อนเลย
3:28 a.m.
โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะพี่ใช้เวลาตามจริงอ่ะพี่คิดว่าแค่ 20-25 นาทีพี่ล่อไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับชั่วโมงเกือบ2ชั่วโมงนะครับได้หน้าตาประมาณนี้พี่ก็เอามันออกมาพักนะครับอันนี้ทอดไป30กว่านาทีนะและข้างล่างทอดข้างล่างอีกประมาณ15นาทีก็เกือบชั่วโมงนึงอ่ะอีกชิ้นนึงก็หน้าตาก็ประมาณนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบไหม้ปะ
มันอร่อยไหม แล้วไปแดกได้ยังเนี่ย
นิดหน่อย
แต่ผมจะทำให้สุดความสามารถนะครับเอามาพักเย็นเอาไว้ก่อนแล้วก็มาทำอย่างนี้ทีละอัน
รอดน้ำมัน
ราดน้ำมัน ให้มันซบน้ำมันนะครับ
นี่
ตรงที่บ้างเนี่ยฟูแบบกรอบๆสัสๆเลยเดี๋ยวจะให้แบบคนดูอาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตรงเนี้ยให้มันฟูนะข้างบนนะให้มันฟูกว่านี้เดี๋ยวจะทำให้ดู วางหมูลงไปเลยอย่างนี้เลย
หมูเปียก
เนี่ยมีล้านวิวแน่นอนดูใกล้ๆเลยไม่ต้องห่วงนี่
เฮ้ย
ดูตรงนี้ดูตรงนี้มันดูตรงนี้มันนะถ้าโดนน้ำปุ๊บมันจะ กระดิดสะดิ้งพองเลยอ่ะ
หมูฟูแล้วพี่เห็นไหม
ดูดิ
EP นี้คือสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
สุดท้ายแล้วครับพอประสบความสำเร็จแล้วไม่มีใครบอกลบสบประมาทแบบว่ามารีทำหมูกรอบให้พี่กินหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นแล้วผมไม่ค่อยชอบชิ้นนี้น่าจะฟูสุดที่ผมชอบนะครับเพราะผมเน้นอันนี้มากที่สุดเลยน้องตัวนี้เลยตัวนี้น่าจะฟูสุดเฮ้ยมึงก็ลงไปดีหมู ลงแล้วขึ้นมาใหม่น้อง อันเนี้ยผมว่าน่าจะได้แล้วอันล่างเนี่ยอันเนี้ยได้แล้วเต็มที่แล้วโห
โอ้โหอันนี้หมูทอดเออ
หมูกรอบหมูกรอบน้องหมูกรอบ
อะ
กูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไง
เฮ้ย
เอออันนี้ดูดีอันนี้ดูดี
อันนี้ดีมากดูหนังดิ
นี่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 
เหมือนแคบวัวเลย
แคบหมูน้อง
เอาเหรอ
เอาไม่ใส่น้ำมันเหรอไม่ใส่น้ำมันเหรอ
ราดให้มันชุ่ม ราดไปอุ้ยฟูดูดิ
เฮ้ยฟู ฟูฟูฟู
เอ้ยแต่ครั้งที่แล้วเราไม่เคยทำแบบนี้นะ
ใช่อันนี้ advance
พี่ลืมสูตรนี้ไปเปล่าใช่ปะ
น่าจะผ่านตรงนี้
ก็เลย
น่าจะลืมตัวนี้เหมือนกันทำไมมันไม่ฟูอ่ะ
ไม่มันเป็นเพราะว่าพี่เอาทีนี้ลองแบบไม่ได้เจาะไม่ได้บ้างไง
อ๋ออันนี้บ้าง
ใช่
อันนี้ไม่ได้บ้างอ๋อมันก็ต้องบ้างด้วยโอเคเดี๋ยวพี่ราดน้ำมันขอเวลาราดอย่างเงี้ยสัก5
ใช่
นาทีนะครับก็จะรับประทานขึ้นโต๊ะเลยเดี๋ยวรอตอนรับประทานเลยดีกว่าแม่กว่าจะเซตนะไอ้เหี้ยโอเคครับเดี๋ยวเจอกันก่อนขึ้นโต๊ะ
A few minutes later.
โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลุกไอ้หลุยมาลองชิม
ไอ้ลุย
อืม
นะครับพี่เวลาไปเจอคนอ่ะเขาชอบบอกว่ามาลีพี่อยากกินหมูกรอบฝีมือน้องอ่ะจริงๆมันเป็นอย่างนี้ทุกรายเนาะเวลาใครเจอ
กรอบอันเนี้ยกรอบ
ผมก็เลยมาทำอีกรอบหนึ่งอย่างที่บอกให้ทุกคนดูให้คะแนนแล้วกันเดี๋ยวลองให้ไอ้หลุยลองฟังเสียงดูกันนะนี่นะฟังนะฟังนะ
ตื่นมา อร่อยอ่ะ อุ้ย
นี่ดูพองทุกอัน อันนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
อันนี้ให้10
ให้10เหรอ
ใช่อันนี้ก็อีกแนวหนึ่งแนวเรียบ
อ๋ออันนี้ไม่ได้บ้าง
แนวเรียบ
ไม่ได้บ้างอันนี้ไม่ได้บ้าง
ไม่ได้บ้างอันนี้ก็กรอบเหมือนกันมันฟูนะครับแต่ตรงเนี้ยกูโทษทีไรมันชอบเป็นอย่างเงี้ยมันคืออะไรวะแดงๆเนี่ย
ไม่
signature
น่าจะอร่อยและอันเนี้ยเต็ม10ให้เท่าไหร่
อันนี้ให้10เหมือนกัน
อันนี้บอกแล้วอันนี้บ้างไม่บ้างบ้างผมอยากให้คนดูดูตั้งแต่เริ่มยันจบนะครับว่าหน้าตาน่าจะน่ากินไหมลงทุนประมาณไม่ถึงพันนะครับได้หน่อยหมา
อุ้ย
<laughs> ซื้อแดกเอาเถอะครับเปลืองแก๊สเปลืองอะไรชิบหายเลยเพื่อการเสียเวลานี่หักออกมาครึ่งนึงเลยนะครับประมาณนี้หั่นตามบ้างเลยแล้วกัน
อุ้ยรอบนี้แบบ กรอบ
เฮ้ย
เฮ้ยส่งดีนะ
นี่
เนื้อนุ่มหนังกรอบ
กินให้ดูก่อนคำหนึ่งอะให้หลุยก่อนเลย
เป็นชิมกันเลยครับชิมก่อนเลยอันนี้มัน
อ่ะให้เอาลองก่อนน้องเองอะลองก่อน
signature
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืม
สุดท้ายมันแบบ แข็งก่อนนะคือมันแข็งอะ
มึงก็บอกกรอบๆไปเถอะ
เลิกรุ่น
เอาดีๆ
เออ
จริงปะเนี่ย
เลิกรุ่น
เอ
จริงปะเนี่ย
เลิกรุ่น
ไอ
เลิกลูกเลย
อว่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรมึงก็บอกกรอบไปก่อน
เออ
กรอบไหมครับ
กรอบครับ
แล้วมึงมองกูทำไมเนี่ยมึงกรอบมึงก็บอกว่ากรอบดินี่ครับ
อืม
เดี๋ยวผมลองบ้าง
อืม
อืมมาทำมาอีก feel หนึ่งให้เคี้ยวนานๆมันจะได้แบบ อร่อย อืม
มึงวางทำไมอ่ะไม่กินต่อ
มันยุ่ยๆอย่างเงี้ย
เอาอันนี้แหละนิ่มๆมาหน่อยทำบุญมันทำเบ้ให้เด็กดู
เนื้อแบบไม่ต้องกัดเลยแบบ
นี่ของผมบ้าง อืม
ดูหน้ามันดิ
อร่อย
มันแบบเหมือนพ่นน้ำมาตลอดเวลา
อ๋อมันเป็นน้ำมันชุ่มชื่นมันสดๆไง
อืม
อันนี้ไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้เต็ม10กรอบไปแล้วนะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ให้คนอื่นเขาชิมบ้างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดู
โอ้
อุ้ย
หืม
นี่ส่วนหนังกรอบไม่กรอบให้มาดูเอา
จิ้ม
อ่ะให้น้องก่อนให้น้องก่อน
โชว์ มาให้ผมมาป้อนผมป้อน
ไม่เป็นไรน้องก่อนเดี๋ยวพี่เอาต่อแต่เป็นอะไรเนี่ยแค่หมูกรอบเนี่ย
นี่อ่ะ ฟังชุบฟังชุบ อ่ะผมอยากพี่ป้อนผมแล้วไงตอนแรกเดี๋ยวผมมา
ก็พี่รักน้องนี่เดี๋ยวพี่หั่น
อันนี้พี่อันนี้
น่
นี่
อุ้ย
กรอบเสียงลั่นทุ่งเลย หืม กำฟัน
กรอบ แบบคักก่อนแบบนึง เมื่อกาม หนึ่งสองสาม อร่อยนะเมื่อกี้
เนื้อรอบนี้มันแบบฟูแบบกรอบอ่ะ หืม
อืม
มันก็ดูดีกว่าดีกว่าปกติป่ะมันก็ดูดีกว่าปกติป่ะอันเนี้ย
เล็กโดนอีกไม่เหี้ย
กรอบ
อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับเนี่ยผมงงไก่ตรงเนี้ยว่ามันกรอบไม่กรอบเดี๋ยวจะให้น้องลองชิม นี่ชิ้นนี้แหละที่ไอ้หลุยไปตามหาที่มึงตามหาเลยชิ้นนี้ เป็นไง
กรอบกรอบกรอบ กินได้กินได้
ไม่
มันไหม้เหรอหมูกรอบไม่มีไหม
ไม่ ไม่
มันมีด้วยเหรอไม่ไอพี่ดิมันมาหลอกหลอนพี่ใน EP นี้อีกเหรอนี่นะครับชิมแบบน้ำจิ้มคนจีนผมชอบกินน้ำจิ้มนี่ไงมันเป็นเหมือนคนจีนอะ
อืม
ไม่เห็น
เกิดเข้าไปลึกๆมันจะถึง signature
อ๋อก็คือโดนต่อมซอสมันไม่ได้กินไม่กินซอส
อ๋อ อ๋อ กลืนเลยพี่
เนี่ยมันกรอบแล้วเนี่ย
กรอบ
กรอบแต่รอบนี้กรอบมาเหนียวกับแข็งแล้วก็ไหม้เลย รอบนี้
จะเป็นไรพี่
อะไร
<laughs> อะไรอร่อยเอาอีกไหมล่ะพี่
อันเนี้ยเต็ม10ผมให้9เพราะว่าเนื้อมันยังไม่รวนตรงเนี้ยแต่หมูกรอบอะกรอบแล้วอันเนี้ย
อืม
เอาละครับ
อันนี้
โอ้ยดูนี้
สุดท้าย
อันนี้ดีสุด
อันนี้ผมว่าไม่ต้องหั่นเลยหยิบออกได้เลยอย่างเงี้ย
โอ
อุ้ย
เอาแค่ส่ว้นหนัง
ย
อ่ะให้น้อง
ดูนะ
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นยังไงบ้างน้อง
ไอ้หลุยส์วิตโตไม่เยอะเลย
อันนี้กรอบมันกรอบ
ดูของผมนะครับฉีกออกมาบ้างใหญ่ๆ
หืม โคตรกรอบอ่ะ
บอกคนดูดิเป็นไงเต็ม10ให้อะไรน้อง
อันนี้ให้5เพราะแบบ
พ่อมึงอ่ะ กูทำได้ตายมึงให้กู5
ที่เสียงแบบคือมันไม่ได้กรอบแบบคือมันแข็งมันขูดกับฟันแล้วแบบมันเป็นเสียงนั้นอ่ะ ไปดูนะ
สงสารไอ้ยี่หลุยอ่ะ
กรอบวะน่ะ ใครบอกว่าแข็ง
เฮ้ย
คุยไปเรื่อยกรอบบอกกรอบไม่กรอบบอกไม่กรอบไม่มีตัดอร่อยบอกอร่อยเลยน้องบอกคนดูตรงๆแบบไม่โกหกเลย
กิน
ไม่โกหกใช่ไหม
ใช่
ไอ้เฮียบู
เป็นไง เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ เป็นไงน้อง
มาแตก
อะไรนะ
อันแรก
ไหนไม่มีอ่ะ ไหน เฮ้ยอันนั้นฟันมันแตกอยู่แล้ว
มึงแตกยี่
ไม่ได้นะอันนี้ไม่ใช่นะอร่อยไหมอันนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ไอ้หก
ทำไมอ่ะ
ก็ฟันผมแตกอะพี่
อะไรน้อง มึงเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหกินหมูกรอบกูมีอะไรอาการกันทุกคนเลยเว้ย
หมูยังติดอยู่เลยเนี่ยซอกฟันอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปแกะออกมึงเป็นอะไรเนี่ย
หลุด
โยกเลยนี่
เหล็กโยก
ไหนดูดิ
เฮ้ยเหล็กโยกจริงไอ้หลุดเลยเดี๋ยวอันนี้เลยเอ้ยไอ้เหี้ยจริง
โยกได้เลิกโยกได้
เหล็กใช่เหล็กหลุดเลยไอ้เหี้ย
ใช่หรอ
นี่ไง
ทำไมมันชิดกันอ่ะ
เอาก็มันหลุดไงมันโยกมาทางเนี้ย
จะผ่านไหมบู
อ่ะเอาให้หกอ่ะ
เอ้ยหลุยอ่ะเราพูดตรงๆเลยไม่ต้อง
รอบนี้ไม่ให้เลยเพราะทำฟันเด็กหลุด
เอาไปให้พ่อมึงกูทำแทบตายไม่ให้กูสักคะแนน
ไอ้หลุดโดนหมอด่าแน่
กัดไปโป้งเดียวโดนหมอด่าเลย
แต่ลืมสปอนเซอร์ดีๆอย่างชีวิตอยู่นะ
อุ้ยขาดไม่ได้คอกำลังแห้ง
นี่ไง
เออนี
โอ้โห่
อุ้ยเก้าอี้ใหม่
เขามีเก้าอี้ด้วยร้านไอแฮปด้วยนะมีร้านไอแฮปด้วย
เออมีร้านพี่เปาด้วยเดี๋ยวขอนั่งหน่อยนะ
ไอ้ก็ ไปทำมายังไงวะ
เออลืม
ไปทำมายังไงวะจีบีดบาลีสวยบ้างไอ้ครับจีบี
บอกมานี่เดี๋ยวค่อยเอาโลโก้ขึ้นก็ได้
อ๋อ
โลโก้ น้ำจีบีกะหน้าพี่เปานะครับ
อืม
ถ้านึกถึงคอมนะครับให้นึกถึง
กีบิด อ้าว
ถ้านึกถึงคอมให้นึกถึง iHAVE นะครับร้านพี่เปานะครับสมมติคอมราคา
โอเค
20,000 เหลืออยู่ 12,000 ลด 8,000 มาจากพี่ตะนะครับหรือว่ามารีนะครับจากช่องนี้ไปบอกเลยครับไม่ลดให้เดี๋ยวกูไปเดี่ยวกับพี่กูเองสาขาโคราชครับอยู่ใกล้ๆ
บอกว่า มาใคร สาขาไหนก็ได้ใช่ไหม
search เลยครับ
แล้วถ้าสมมติไปซื้อคอมแล้วคอแห้งกินอะไร
กินน้ำจีบิดไงพี่ก็ยังบอกอยู่
ขอแจกฟรีด้วยปะ
โอ้ยในร้านพี่เปามีแจกฟรีแต่สำหรับคนไปซื้อนะแต่ใครไปหยิบฟรีนี่ก็น่าจะโดนไอ้เหี้ยเนี่ย
อุ้ย
นั่นแหละประมาณนั้นจีบิดตอนนี้ขายดีนะสต็อกเติมไม่ทันเลย
หายากอะเซเว่นไปไม่เคยเจอเลย
ไม่ใช่เขาเปลี่ยนขวดใหม่เรื่อยๆเพราะว่าเก่าหมดอายุ หยอกหยอกขายดีเกินข้อสุดท้าย
ไอ้เก้าอี้สวยว่ะไปทำมันยังไงวะเก้าอี้อ่ะ
อ่ะมืออีกคนนึงเห็นขายดีจัดเลยโอ
เอาสุดท้ายเอาสุดท้ายเพื่อคนดู
้ อ่ะ
อุ้ย
ดูดีข้างนึง
สีแดงด้วย
อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยรอบนี้หั่นมาดีนะนี่อันนี้รอบบ้างนี่สามเหลี่ยมนะหมูกรอบสามเหลี่ยมนะ
เดี๋ยวกูไปทำบ้างเดี๋ยวกูไปทำเดี๋ยวกูไปทำเดี๋ยวกูไปทำบ้างเดี๋ยวกูไปทำบ้าง
โหเป็นไงน้องเป็นไงพูดบอกนะกล้องด้วยแบบไม่ตอแหลนะ
พี่ตาผมไม่กินแล้วเหี้ยพี่ให้กินเลยเนี่ยมันแข็ง
ไม่แน่ใจว่าจากของร้านพี่หรือเปล่าไม่แน่ใจไม่น่าจะใช่ร้านพี่นะ
เอ้ยพี่
เอามันไม่แข็ง
ไม่ที่ผมพูดเนี่ยที่ความจริงอะนี่ เนี่ยเรียกหมาได้เลยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยคัด บอกอร่อยดี
เฮ้ยมันแข็งจริงมันเกิน
ครับมันไม่กินแล้วนะบอกอร่อยแล้วไม่กินแล้วนะ
โอเค
มันแข็งเกินเหตุ
อร่อยไหมน้องอร่อยไหม
อร่อยจัดเลยพี่ทำตามมันเยอะๆเลยแบบงบ1,000กินอะไรอร่อยๆตอนเช้า
มันโอ้โหสายตาตอแหลจัดเลยเหี้ยโอเคครับก็จะมีประมาณนี้เต็ม10ให้10เนาะให้เท่าไหร่
โอ เค10
โหต้อง10แล้วครับขนาดนี้
ไปกินได้เหรอวะ
โอเคครับคนดูเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับในที่สุดผมก็ทำสำเร็จลบความสบประมาท
ให้ดูได้กูสองคนไว้แล้วความสมประวัติจริงมากครับ
โอเคครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
อ่ะที่อ่ะ
เอาเป็นกะเพราได้นะ
โอ้โห
สรุปมันไม่ได้ทำพี่เปาไปทำคลิปหมูกรอบหน่อยเหรอครับคุยเหอะไม่ให้กูทำให้กูขายคอมต่อไปดีแล้วไอ้เหี้ย ไม่ให้กูขายคอมต่อไปดีแล้ว